หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ภัยทาง ICT ที่คุกคามผู้สูงอายุ ตอนที่ 2 วิธีป้องกันภัยทาง ICT ที่คุกคามผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุสามารถใช้งานเทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัย นี่คือวิธีการป้องกันที่แนะนำ 1. ติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสและมัลแวร์ 2. ตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น 3. ใช้รหัสผ่านที่ซับซ้อนและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำ 4. ตรวจสอบการทำธุรกรรมข้อมูลการเงินอย่างสม่ำเสมอ 5. หลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลโดยไม่จำเป็น 6. ตรวจสอบลิงก์และแหล่งที่มาของข้อมูลก่อนคลิก 7. ใช้เครือข่าย Wi-Fi ที่ปลอดภัย เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อที่ 1 นะครับ 1. ติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสและมัลแวร์ ข้อปฏิบัติ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสและมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนของผู้สูงอายุ เพื่อป้องกันการติดไวรัสและการโจมตีจากซอฟต์แวร์ที่เป็นอันตราย อัปเดตซอฟต์แวร์เป็นประจำเพื่อป้องกันภัยใหม่ๆที่เกิดขึ้น 2. ตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ข้อปฏิบัติ ใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นในการเข้าใช้บัญชีออนไลน์ เช่น บัญชีธนาคาร หรือโซเชียลมีเดีย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยกับข้อมูลความเป็นส่วนตัว ยืนยันตัวตนแบบนี้จะช่วยป้องกันการเข้าถึงบัญชีจากบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต 3. การใช้รหัสผ่านที่ซับซ้อนและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำ ข้อปฏิบัติ แนะนำให้ผู้สูงอายุใช้รหัสผ่านที่ยาวและซับซ้อน ผสมกับตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ เปลี่ยนรหัสผ่านทุก 3-6 เดือน และไม่ได้ใช้รหัสเดียววนลูปซ้ำๆในหลายบัญชี 4. ตรวจสอบการทำธุรกรรมข้อมูลทางการเงินอย่างสม่ำเสมอ ข้อปฏิบัติ แนะนำให้ผู้สูงอายุตรวจสอบการทำธุรกรรมในบัญชีธนาคาร หรือบัตรเครดิตเป็นประจำ เพื่อหาข้อผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นจากการถูกหลอกลวง หากพบข้อผิดปกติควรแจ้งธนาคารหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที 5. หลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวโดยไม่จำเป็น ข้อปฏิบัติ แนะนำให้ผู้สูงอายุเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่น หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขบัญชีธนาคาร หรือรหัสผ่าน ใดๆ กับใคร ต่อให้เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะเปิดเผยข้อมูลเหล่านั้นให้กับบุคคลเหล่านั้นได้ทราบ เพราะข้อมูลเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวและมีความสำคัญมาก ให้เข้าใจว่าบริษัทหรือหน่วยงาน จะไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวผ่านโทรศัพท์หรืออีเมล 6. ตรวจสอบลิงก์และแหล่งที่มาของข้อมูลก่อนคลิก ข้อปฏิบัติ ผู้สูงอายุควรตรวจสอบลิงก์ของอีเมล หรือตรวจสอบความถูกต้องของอีเมล โดยดูชื่ออีเมลตามด้วย @sign ความน่าเชื่อถือที่อยู่หลัง @sign นั้นจะเป็นตัวบ่งบอกว่าบริษัทนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ เช่น ถ้ามาจากในองค์กรในส่วนของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา จะต้องอยู่หลัง @sign คือ .ac ใช้เครื่องมือค้นหาและตรวจสอบ หรือลิงก์เว็บไซต์ก่อนเข้า 7. ใช้เครือข่าย Wi-Fi ที่ปลอดภัย ข้อปฏิบัติ ให้ความรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงของการใช้ Wi-Fi สาธารณะ เช่น การใช้งานในร้านกาแฟ การใช้ในห้างสรรพสินค้า ซึ่งอาจจะไม่ปลอดภัย ใช้เครือข่าย Wi-Fi ที่มีการเข้ารหัส และเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ในบ้านเป็นประจำ
เตือนภัย 16 แอปอันตรายใครมีไว้ในโทรศัพท์รีบลบด่วนเลยไม่งั้นอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว Digital Life Update กับตา Spring New ชวนคุณมาเช็คโทรศัพท์มือถือของตัวเองสักหน่อยครับว่ามีแอปพลิเคชันเหล่านี้ไหม เพราะว่ามันเนี่ยแอบโจรกรรมเงินภายในโทรศัพท์มือถือเราแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียว โดย 16 แอปนี้ครับเป็นการตรวจสอบจากบริษัทที่ชื่อว่า Trend Micro ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security หรือความปลอดภัยบนโลกอินเทอร์เน็ต โดย 16 แอปนี้ครับเขาตรวจสอบเจอว่ามันเนี่ยแอบทำหน้าที่เป็น malware malware เนี่ยถ้าหากเราเข้าใจง่ายๆนะครับมันก็คือไวรัสประเภทหนึ่ง ซึ่งตอนเราโหลดแอปพลิเคชันมาเนี่ยมันก็มาอย่างถูกต้องถูกกฎหมาย ไม่มีไวรัสอะไรครับ แต่พอมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือเราไปสักพักหนึ่งมันแอบเปิดประตูหลังบ้านเราครับให้โจรเข้ามา หรือแอบโหลดไวรัสเข้ามาภายในเครื่องเรา ซึ่งตัวนี้ครับเราก็เลยเรียกมันว่า malware โดย malware ที่แอบเข้ามาในโทรศัพท์มือถือเราแล้วแอบโจรกรรมเงินเนี่ยมันชื่อว่า dropping banking malware ครับ โดยหน้าที่ของมันก็คือการที่เข้ามาแล้วก็แอบโหลดไวรัสเข้ามา จากนั้นเราก็เสียเงินโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เล่นคริปโตเคอเรนซีเรื่องพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องระมัดระวังตัวอย่างมากครับ แอปพลิเคชันส่วนใหญ่ที่เจอนะครับอยู่ใน Google Play Store หรือสำหรับใครที่ใช้ Android เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเข้ามาได้ง่ายมาก โดยประเภทแอปพลิเคชันที่มันแอบมีมัลแวร์เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นประเภทแอปพลิเคชันใช้สแกนเอกสาร สแกน QR Code หรือแม้กระทั่งเป็นแอป VPN หรือ Virtual Private Network ที่เอาไว้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตสำหรับ 16 แอปพลิเคชันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทุกคนดูเลย แล้วก็แคปรูปนี้เก็บไว้ครับ ส่งให้คุณพ่อคุณแม่ส่งให้เพื่อนๆได้เลย ว่ามี 16 แอปนี้ในโทรศัพท์มือถือไหม เริ่มที่แอปพลิเคชันแรกครับ Call Recorder APK ตามด้วย Rooster VPN Super Cleaner Hyper and Smart Document Scanner PDF Creator Universal Saver Pro Eagle Photo Editor Call Recorder Pro Plus Extra Cleaner Crypto Utils Fix Cleaner Unique QR Code Scanner Lucky Cleaner Just in Video Motion Document Scanner Pro Game Conquer Darkness Simply Cleaner สำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันเหล่านี้อยู่ในเครื่อง รีบลบด่วนเลยก่อนที่เงินเราจะหายโดยไม่รู้ตัว แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดก็วางใจได้เลยครับ เพราะว่า 16 แอปนี้ถูกถอดออกจาก Google Play Store เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมครับเรื่องของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา